เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้มันเกี่ยวกับการเป็นอัจฉริยะด้านแท็กติก ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ระดับประวัติศาสตร์ แล้วก็วิกฤตที่สั่นสะเทือนหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลเลยทีเดียว มันเป็นไปได้ยังไงครับที่ทีมทีมหนึ่งจะก้าวจากจุดที่เรียกว่าสูงสุดของความสำเร็จ ไปสู่ปากเหวของหายนะได้ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือน คือเพื่อที่จะเข้าใจว่ามันพังลงมาได้ยังไงเนี่ย เราต้องไปทำความรู้จักกับสถาปนิก หรือคนที่สร้างมันขึ้นมากันก่อนเลยครับ และนี่แหละครับ สถาปนิกที่เราพูดถึง Arne Slot เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่ได้ยึดติดกับแผนการเล่นที่ตายตัวนะครับ แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ หลักการที่เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนทีมในทุกๆ การตัดสินใจเลย หัวใจสำคัญในปรัชญาของเขาเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า positional play อ่า มันเป็นแนวคิดที่ว่าด้วยการสร้างความสมดุล ความกลมเกลียว แล้วก็โครงสร้างที่มันต้องเป๊ะในสนามแข่งให้ได้ ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ หลักการทั้ง สี่ ข้อเนี่ย มันไม่ได้ทำงานแยกกันนะ แต่มันถูกผสมผสานเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสไตล์ฟุตบอลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาเลย คือเป็นสไตล์ที่เป็นฝ่ายคุมเกม วางแผนมาอย่างดี แล้วก็ฉลาดมากๆ แล้วก็ปรากฏว่าในฤดูกาลแรกของเขากับลิเวอร์พูลเลยนะ ปรัชญานี้มันไม่ใช่แค่ work ธรรมดาธรรมดา แต่มันสร้างทีมแชมป์ขึ้นมาเลย อ่ะ เราลองไปดูกันต่อดีกว่าว่า เขาต่อยอดจากยุคของคล็อปได้ยังไง คือมันไม่ใช่การปฏิวัติแบบรื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่มันคือวิวัฒนาการที่ฉลาดมากๆเลย ข้อมูลตรงนี้มันโชว์ให้เห็นภาพชัดเลย จากฟุตบอล Heavy Metal ที่วุ่นวายของคล็อปมาสู่การ pressing ที่คำนวณมาอย่างดี แล้วก็ควบคุมได้ดีกว่าในยุคของสล็อต ผลลัพธ์ก็คืออะไร เกมรับที่เหนียวแน่นขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ แต่ความสุดยอดของเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่บนกระดานวางแผนแท็กติกอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่ความสามารถในการปั้นนักเตะด้วย เขาเปลี่ยนนักเตะที่ดีอยู่แล้วให้กลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมได้เลย ซึ่งมันสร้างมูลค่ามหาศาลทั้งในสนามแข่งจริง แล้วก็ในตลาดซื้อขายด้วย และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลย การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบยิ่งใหญ่สุดๆ มันคือทีมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการคุมเกมด้วยแท็กติก แล้วก็ความเฉียบขาดแบบสุดๆ คือถ้าได้ขึ้นนำเมื่อไหร่แล้วก็ปิดเกมได้เลย แต่หลังจากจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ มันก็มีจุดตกต่ำที่สุดตามมาครับ ฤดูกาลที่สองเนี่ย มันกลายเป็นฝันร้ายไปเลย ตัวเลขที่เห็นเนี่ยมันโหดร้ายมากนะครับ ทีมแชมป์กำลังดิ่งเหวแบบสุดๆเลย แล้วที่สำคัญคือดูเหมือนว่าคู่แข่งจะเริ่มจับทางระบบการเล่นของพวกเขาได้แล้ว แล้วนี่คือวิธีที่ทีมอื่นใช้แก้เกมครับ คือแทนที่จะพยายามต่อบอลสู้ เขาใช้วิธีวางบอลยาวข้ามแผง pressing ของลิเวอร์พูลไปเลย ง่ายๆ แบบนั้นเลยครับ มันกลายเป็นการเปลี่ยนจุดแข็งของทีมให้กลายเป็นจุดอ่อนซะงั้น เพราะมันบังคับให้ทีมต้องไปสู้เพื่อเก็บบอลจังหวะ สอง ซึ่งเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้เลย แล้วเกมมันก็เลยกลายเป็นความโกลาหลไปหมด ทีนี้เพื่อที่จะหาทางออกจากวิกฤต สโมสรก็เลยตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการทุ่มเงินครับ ทุ่มเงินมหาศาลเลยในตลาดซื้อขายนักเตะ คือเป็นจำนวนเงินที่แบบเห็นแล้วต้องตกใจเลยล่ะ แต่ก็นะครับ เงินมันซื้อทางลัดสู่ความสำเร็จไม่ได้เสมอไป ปรากฏว่านักเตะค่าตัวสถิติสโมสรเนี่ย กลับเจอปัญหาในการปรับตัวอย่างหนักเลยครับ แล้วแทนที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมนะ กลายเป็นว่าไปทำลายสมดุลของทีมที่มีอยู่เดิมซะอีก ความกดดันมันก็ถาโถมเข้ามาเรื่อยๆ ครับ จนกระทั่งตัวของสล็อตเองเนี่ย ก็ต้องออกมายอมรับเลยว่า ไอ้ฟุตบอลที่มันเคยสวยงามไหลลื่นในฤดูกาลก่อนหน้าน่ะ มันหายไปแล้ว สถานการณ์ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและผู้จัดการทีมของพวกเขาเนี่ย มายืนอยู่ตรงทางแยกที่สำคัญมากๆ และต้องมาเจอกับคำถามพื้นฐานเลยว่า อนาคตของทีมจะเป็นยังไงต่อไป แล้วตกลงอะไรคือต้นตอของปัญหากันแน่ อะไรที่มันพังลงไป เป็นเพราะตัวผู้จัดการทีมเองที่ยึดติดกับระบบของเขามากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นความล้มเหลวของผู้เล่นใหม่ที่ปรับตัวเข้ากับระบบไม่ได้ภายใต้ความกดดันมหาศาลของพรีเมียร์ลีก คำตอบของคำถามพวกนี้นี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินชะตาของเขาเลย ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ก็คือ เขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า เขาสามารถผสมผสานการควบคุมเกมที่สวยงาม เข้ากับความโกลาหลทางด้านร่างกายของฟุตบอลอังกฤษได้ คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ปรัชญาของ Arne Slot มันก็เหมือนดาบสองคมดีกีนี่เองครับ ด้านหนึ่งคือการควบคุมเกมที่เป็นระบบและสวยงามสุดๆ จนพาทีมคว้าแชมป์ได้ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็คือความเปราะบางที่คู่แข่งจับทางได้ ซึ่งมันพร้อมจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ ถ้ามีอะไรไม่เข้าที่เข้าทางคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วคมดาบด้านไหนกันล่ะ ที่จะเป็นสิ่งที่จารึกตำนานของเขาเอาไว้